ก๋วยเตี๋ยวเรือเมนูในดวงใจของใครหลาย ๆ คน หาทานได้ทุกที่ แต่ที่รสเด็ดเข้มข้นสะใจ พร้อมเนื้อคัดสรรพรีเมียมให้เลือกหลากหลาย แถมเสิร์ฟทั้งหม้อไฟเดือดๆเครื่องแน่น ๆ ต้องที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวเท่านั้น
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวนะครับ เป็นร้านที่กินได้ทุกเพศทุกวัย ราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า บาทถึง สามร้อย กว่าบาท มาคนเดียวก็ทานได้ครับผม มาเป็นแก๊งก็มีหม้อไฟรับรอง ก่อนมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเคยทำร้านอาหารมาก่อน ชอบทำอาหารอยู่แล้ว หาสูตรเองใหม่หมดเลย เริ่มทำตั้งแต่น้ำซุปทุกอย่างอะไรหมดเลย คิดค้นหมดเลย สูตรนี้มา ห้า ปีแล้วครับผม น้ำซุปของเราเนี่ยหอมหวานกลมกล่อมใช้กระดูกเอียวเล้งตุ๋น สี่ ชั่วโมง เพื่อให้ความหวานของกระดูกมันออกมา ใช้เลือดสดต้มไปในหม้อเลย สมุนไพรใช้ประมาณ สิบสาม ชนิดครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของร้านเรา น้ำซุปต้องคอยเติมตลอด คอยดูเช็คตลอด เค็มไปไหมต้องเติมน้ำไหมต้องพิถีพิถันเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเรามีหลายแบบ หมูกรอบชาชู เราจะต้องหมักหมูก่อนเป็นสูตรของทางร้าน ก่อนที่จะนำไปต้ม ต้มขั้นต่ำ สองถึงสาม ชั่วโมง ค่อยไปตากแดด หนึ่งวัน แล้วค่อยเอามันทอดถึงใช้ได้ครับก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อใบพายพรีเมียม เราใช้เนื้อไทยเฟรนช์คัดพิเศษค่อนข้างที่จะไม่เหนียว กลิ่นก็จะไม่แรงมากกำลังกิน คนชอบเนื้อก็ชอบส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูคัดพิเศษ ใช้สันคอหมูคัดพิเศษ มีมันแทรกกลางให้รสสัมผัสที่นุ่ม คนส่วนใหญ่จะชอบมาก เซตหม้อไฟ มีหม้อไฟมาให้จะได้เส้น ห้า เส้น เส้นเล็ก เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้น เส้นใหญ่ครับผมให้เลือกพวกหมูคัดพิเศษสันคอ เนื้อใบพายวากิว ลูกชิ้น เนื้อลูกชิ้นหมู ถ้าเราปรุงเพิ่มมีเครื่องปรุงให้ปรุงแยก เครื่องปรุงที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นน้ำปลาร้านเราเลือกใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ ให้รสชาติกลมกล่อมหอมกลิ่นน้ำปลาแท้ครับผม ก็อยากเชิญชวนให้ร้านก๋วยเตี๋ยวมาลองใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ ช่วยชูรสชาติไม่มีกลิ่นคาวแถมยังคุ้มค่า ราคาดีคุณภาพเยี่ยม
สุดยอดความอร่อยสร้างสรรค์ที่รู้ใจลูกค้า และเอาใจใส่ทุกด้าน เลือกใช้น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ ให้ลูกค้าได้ปรุงแบบไหนก็อร่อย รสกลมกล่อมและกลิ่นหอมของน้ำปลาแท้ ช่วยเพิ่มรสชาติในมื้ออาหารได้อย่างยอดเยี่ยม
ร้านเราพิถีพิถันในการสรรหาวัตถุดิบ makro โฮเรกา อะคาเดมี่ เป็นอีกหนึ่งช่องทางค้นคว้าหาข้อมูลในการทำอาหารสูตรใหม่ๆต่างๆ เป็นไอเดียให้ผมเอามาทำเป็นเมนูใหม่ในร้านได้ครับผม ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวมี สาม สาขา มีอ่อนนุช มีพัฒนาการ ยี่สิบ มีศรีนครินทร์สี่สิบ อยากกินที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านก็ได้ครับ มีทั้ง ไลน์ แมน Grab Bike foodpanda Robinhood อยากให้มาลองดูครับ กินได้ทุกวัย อร่อยห้าดาวครับผม